สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนในตอนนี้ เวลานี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในความรักความสัมพันธ์ ได้ยินคำว่า offer surprise การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของความรักเรามาดูกันดีกว่านะคะ Four of Wands แล้วก็ The Hermit เหมือน connection ของความรักของใครบางคนที่เป็นความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ได้ยินคำว่า Happy Birthday นะคะ ใครที่กำลังจะถึงวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะทุกคน ขอความรักที่ไพ่อยากจะบอกคุณ ไพ่อยากบอกอะไรเป็น guideline กับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามา Five of Swords ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามา The Chariot อีกแล้ว อืม ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามา เหมือนใครรอคอยการ Strength สวยงามมากเลย The Star คุณดึงดูดใครบางคนเข้ามา ไพ่อยากจะบอกคุณว่าคุณดึงดูดความรักครั้งนี้เข้ามาด้วยเสน่ห์ของคุณ ด้วยด้วยความมั่นใจของคุณ ด้วยความเชื่อมั่นของคุณ ด้วยเอกลักษณ์ของคุณ ด้วยความเป็นตัวตนของคุณจริงๆ Strength ใจเย็นๆนะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าด้วยคุณค่าของความรัก ความรักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกว่าควบคุมตัวเองให้ดี ใจเย็นๆ control อารมณ์ความสุขของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ค่อยๆเรียนรู้ บางอย่างที่ไม่เข้าใจ บางอย่างที่ต้องใช้เวลาในการดู การมอง การซึมซับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเป็นที่เป็นหลัก เป็นที่ตั้ง ตัวเราเองเป็นที่ตั้งของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา และคุณกำลังเจอใครที่อยู่ไกลจากคุณ ใครที่แตกต่างจากคุณ ใครที่เป็นพลังงานแห่งผู้นำที่กำลังเข้ามาหาคุณ ใครที่มีเสน่ห์แสนดี Friendly Knight of Cups คนที่มีความลึกซึ้งความโรแมนติก คนที่พร้อมที่เขาเจอคุณแล้วเขาจะเดินตาม The Magician พร้อมที่พร้อมที่จะเดินตามหัวใจของเขา พร้อมที่จะ เดินหน้าจีบคุณ ใช้เวลาดูคุณ จีบคุณแบบโรแมนติก ใช้ทริคในการดูใจลองใจคุณ Six of Cups เกิดขึ้น ว้าว นี่คือสัญญาณของใครบางคนที่กำลังเข้ามาหาคุณ คือต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานบางสิ่งที่กำลังย้ำเตือนให้คุณได้รู้ว่า อะไรที่คุณรู้สึก อยากที่จะให้เป็นในความรักความสัมพันธ์ อะไรบางสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์ คุณมองไปยังสิ่งที่คุณต้องการ คุณรู้สึกว่าคุณหลับตาที่จะดูหัวใจตัวเอง หลับตาที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์ความรักในตัวคุณเอง บอกได้เลยคุณกำลังดึงเขาคนนั้นเข้ามา คนที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆ คนที่เป็น soulmate ของคุณ Six of Cups เกิดขึ้น คนที่ คนที่คุณรู้สึกว่าปรารถนาและคาดไม่ถึงที่จะได้เจอ คนนี้ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์แต่งตัวทันสมัย มีเอกลักษณ์ ดูมีเสน่ห์มาก ดึงดูดน่าสนใจนะคะ เป็นดูดูดีแบบเหมือนกับว่าเป็นคนเหมือนดู look like เหมือนเจ้าชู้ เหมือนคาสโนวา คาสโนวีอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่ด้วยความแพรวๆ ความมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นดวงตา คิ้ว ปาก จมูกนะคะ ส่วนสูง รูปร่างนะคะ ที่มันมีสัดส่วน รูป รูปร่างมีสัดส่วนมีความเซ็กซี่ หรือชายหนุ่มก็จะเป็นชายหนุ่มที่มีความสูง ดูสูง หรือว่าดูไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ว่ามีความเป็นแพรวๆดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็มีเอกลักษณ์ในตัวเองนั่นเอง และเป็นคนที่อบอุ่น คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานความอบอุ่นที่ไพ่ขึ้นมาตอนนี้เวลานี้คือ Ace of Cups คุณมีสเปคในใจอะนะ เหมือนคุณรอคอยใครบางคนในใจ คุณจะได้เจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้าน เหมือนอบอุ่น เหมือนมีความสุข เหมือนมีความผูกพันอย่างไม่เคยรู้สึก ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ใครบางคนเหมือนเขาเป็นคนที่เคยผิดหวังและเสียใจในความรักความสัมพันธ์ เหมือนกับชีวิตของเขาโดนซัดเซ เยอะแยะมากมาย ที่ผ่านมา แต่เขาก็เป็นคนที่ชอบความท้าทาย และอาจจะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขา จนได้มาเจอคุณ จนได้มาเจอพลังงานของคุณที่มีเสน่ห์และก็ดึงดูดมาก เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้พบเจอกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์และก็บลูมมากๆใน energy ของคุณ เพราะคุณรู้ไหมว่า Two of Wands คุณกำลังเจอใครที่เขาฉลาด เฉลียว มีภูมิปัญญาที่ที่เก่ง แม่นยำ และมีมีความเป็นคนที่ดูมีพรสวรรค์พรแสวง มีทริคในการดูดูคุณลองใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำวันเวลาระยะทาง และบอกได้เลยค่ะว่าเป็นคนที่ เขามีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงอะฉลาดเฉลียว รู้ว่าจะต้องเข้าหาคุณแบบนี้ รู้ว่าจะถอยมาแบบนี้ หรือว่าจะแบบเหมือนจะมัดหัวใจคุณได้ยังไง เขาจะทำทุกอย่างที่จะมัดหัวใจคุณให้ได้ และมัดหัวใจจนคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะโกรธเขา คุณอาจจะไม่เข้าใจเขา คุณอาจจะรู้สึกว่างอแงหรืออะไรบางอย่างเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นดราม่ากันเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ control คุณกำลังเจอพลังงานที่แตกต่าง คุณกำลังเจอพลังงานที่เขาเข้าไม่ถึงเสน่ห์ของคุณ เขาเข้าไม่ถึงตัวตนของคุณ เพราะว่าด้วย look like ของคุณหรือว่าสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นคือการตกหลุมรักนะคะ ตกหลุมรัก เขาไม่อยากเป็นทาสรักของคุณ แต่เขาอยากเป็นคนรักของคุณ เพราะฉะนั้นเขาถึงรู้สึกว่าเขาจะต้องทำยังไงที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ ถ้ามันมีอะไรดราม่าเกิดขึ้น มันมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น หยุดนิ่งการคุยเกิดขึ้น เขาจะเขาจะเรียนรู้รู้จักคุณยังไง และถ้าเขาจะจีบคุณหรือว่าเขาจะเข้าหาคุณครั้งแรก เขาจะรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนรักของคุณได้ยังไง เพราะเขาไม่อยากตกเป็นทาสความรักก่อนที่เขายังไม่ได้เป็นคนรักของคุณ และถ้าเขาได้เป็นคนรักของคุณแล้ว เขาอยากจะเป็นทาสรักของคุณตลอดไปนะคะ <laughs> คุณและเขาจะมีเคมีทั้งร่างกาย หรือว่าความอบอุ่นความผูกพันคุ้นเคยกันมานานแสนนานที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักครั้งนี้ส่งผลในสะท้อนในเรื่องของ soul connection เชื่อมโยงทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่าการเรียนรู้กัน การให้อภัย การอโหสิกรรมในสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เป็นเหมือน soulmate เข้ามาเป็น toxic เป็นประเด็นก่อน ถ้าคุณเจอแบบนั้นจงอนุญาตให้ทุกอย่างมัน flow ไปตามธรรมชาติ ให้อภัยอโหสิกรรมเริ่มต้นเปิดทางเปิดใจ พบเจอความรักครั้งใหม่ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่ที่คุณกำลังรอคอยคิดถึงและตามหา คนที่คุณอธิษฐานถึงสเปคของคุณ เขามีสเปคเหมือนที่คุณต้องการ อาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นเหมือนคุณจะรู้สึกว่านั่นแหละคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ perfect มากๆในชีวิตของคุณที่คุณต้องการ เป็นเจ้าชายเจ้าหญิงที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนไกล เป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่คุณได้เจอในระหว่างการเดินทางการโยกย้าย หรือว่าการเดินทางการทำงานของเขา หรือคุณทำให้ได้มาเจอกัน หรือและก็แรงดึงดูดของการรอคอยใครสักคนหนึ่งที่ถามหา เหมือนรอคอยเหลือเกิน อธิษฐานไว้ไม่มาสักที เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณออกจาก comfort zone ของตัวคุณเอง คุณจะได้เจอเขาคนนั้น และเขาคนนี้มาแบบรวดเร็วมากๆ มาแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะและเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้จะทำให้คุณได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยถิ่นฐานนะคะ แล้วก็ได้เปิดตัวคุณและเขาไปสู่ในเรื่องของเอ่อสังคมหน้าที่การงานหรือว่าในวงสังคมของเขา หรือถ้าเกิดเขามีชื่อเสียงหน้าที่การงานโดดเด่น เขาจะต้องเคารพคุณให้เกียรติคุณพาคุณไปสู่ในทิศทางนั้นให้ได้เลยจริงๆ คนนี้ชอบ คนนี้ชอบเดินทาง คนนี้ชอบธรรมชาติ คนนี้ชอบ ชอบ เต้นหรือ dance นะคะ หรือว่าชอบเสียงเพลง ชอบ hang out หรือว่ามีเพื่อนฝูงมีสังคม มีหน้าที่การงานมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงด้วย นะคะ เป็นระดับผู้นำหรือว่านักธุรกิจหรือว่าคนที่มีความคิดที่ที่มีปรัชญาความอดทน อดกลั้นในตัวเองที่ดีมากๆ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไร กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กับความรักใครคนนั้นคือใครนะคนคนนั้นคือใคร Past Life Relationship ค่ะ สวยงามมาก ๆ เลย You have known each other before เป็นคนในอดีตชาติที่กำลังจะกลับมา แล้วก็เป็นพลังงานคู่กับ Six of Cups เห็นไหมคะ คุณคนที่คุณคุณเคยรู้จักกันแล้วในอดีตกำลังจะกลับมา และใบนี้ออกมาหล่นออกมาเป็น Reconciliation นั่นหมายถึงใครบางคนที่กำลังจะหวนกลับมาด้วย Reconciliation someone from your past is returning to your life นะคะ โอ้โห สวยงามมาก ๆ เรียกได้ว่าใครบางคนที่เหมือนมีประเด็นบางอย่างไม่เข้าใจจะมีการสื่อสารเกิดขึ้น หรือบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของการทดสอบของ Divine Universe กำลังที่จะได้กลับมาอีกครั้ง หรืออาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจในความสัมพันธ์นั่นคือคนเก่าและคนใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าบางท่านมีเรื่องของ คามาบางอย่างของคนทั้งสองคน แล้วก็ของความรักความสัมพันธ์ attraction แรงดึงดูดแน่นอนอย่างที่พูดไปนะคะ คุณดึงดูดความรักเข้ามาจงตกหลุมรักตัวเอง จงเป็นตัวของตัวเอง เวลาที่คุณมีเสน่ห์คุณ มีความสุขนะคะ ดมดอกไม้ที่สวยงาม คือปลดปล่อยพลังงาน ความสุขของคุณออกไป คุณจะได้รับพลังงานที่เป็นความรัก เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจจริง ๆ นะคะ มาดู Romance Angel ค่ะสำหรับนี้นะคะ อยากจะบอกอะไร The Star นะคะ Your Hope ความหวังของคุณจะเป็นเหมือนแรงกระตุ้น powerful ที่จะทำให้พบเจอความรัก และเขาคนนั้นเป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์แน่นอนค่ะ เขาจะพาคุณไปสู่ประเพณีนะคะของความรักที่ Nurture สะพรั่ง Connection Love is the bridge นะคะ ความรักก็ เป็นสิ่งสวยงาม ความรักของคุณความรู้สึกของคุณกำลังสะพรั่งด้วยแรงดึงดูดของดอกไม้ที่มันเหมือนสะพรั่งบานเต็มที่นะคะ ความรักของคุณจะจะเกิดขึ้นแบบนั้น แล้วก็ เปิดทาง เปิดหัวใจ จิตวิญญาณของคุณมีความเชื่อมโยงกับใครสักคนหนึ่ง เมื่อคุณเปิดทาง เมื่อคุณ connect กับคนคนนั้น จิตวิญญาณของกันและกันจะเรียนรู้กันและกันด้วย เป็นเรื่องของ soul connection ของความรักที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ วันนี้สวัสดีค่ะ